ไต้หวันเริ่มทำการรับมอบ F-16 Block 70 จาก Lockheed Martin แล้ว โดยมีการส่งมอบลำแรกไปเมื่อ 28 มีนาคมที่ผ่านมา การสั่งซื้อ F-16 Block 70 ของไต้หวันทั้งหมด 66 ลำ สั่งซื้อในปี 2562 คาดว่าจะทยอยรับมอบจนครบจำนวนภายในปี 2569 ครับ F-16 Block 70 ของกองทัพอากาศไต้หวันนี้ จะนำไปทดแทนฝูงดาโซมิราจ 2000 ที่เก่าและล้าสมัย อีกทั้งมีปัญหาค่อนข้างเยอะ หากไต้หวันรับมอบ F-16 Block 70 ครบทั้ง 66 ลำแล้ว จะทำให้กองทัพอากาศไต้หวัน กลายเป็นผู้ใช้งาน F-16 มากที่สุดในโลก นอกจากสหรัฐที่เป็นผู้ขาย F-16 Block 70 มีการปรับปรุงหลักๆ ได้แก่ โครงเครื่องบินที่ลดความจุกจิกในการบำรุงรักษา ยืดอายุการใช้งานจาก 8,000 ชั่วโมงบิน เป็น 12,000 ชั่วโมงบิน เปลี่ยนเรดาร์เป็น AN APG 83 เหมือนที่ใช้ใน F-35 และ F-22 ปรับปรุงเครื่องยนต์ F110 GE 129 ใหม่ ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีความคุ้มค่าในการใช้งานมากที่สุดในโลกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับ